ในคลิปนี้เราจะแชร์เทคนิค สอบขับขี่ในเดนมาร์กให้ผ่านในครั้งเดียว เดี๋ยวเราจะแบ่งให้ดูเป็น3ส่วนนะในการสอบขับรถในเดนมาร์ก ส่วนที่1จะเป็นเรื่องของคำถามเทคนิค3ข้อที่เราจะต้องตอบให้ถูกก่อนที่เราจะขับรถ ส่วนที่2เป็นการขับรถจริง กับ autosagkyndig คือตำรวจที่นั่งข้างๆเรา ส่วนที่3ส่วนสุดท้ายก็คือท่าพิเศษ3ท่าที่เขาจะขอให้เราทำให้ดู1ท่า เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมันมีเทคนิคอะไรบ้างที่เราจะแชร์ให้ฟังที่เราใช้ได้ผลมาแล้วนะ อันที่1คำถามเทคนิค3ข้อ นะใครก็ตามที่ยังไม่ได้แนวข้อสอบสามารถทักมาได้เพื่อที่จะเอาไป ท่องให้จำเลยทั้งภาษาเดนมาร์กทั้งภาษาไทยนะเราทำเป็น2ภาษาให้แล้วซึ่งมันมี6ถึง7หมวดหมู่ที่เราให้ไปก็จะมีเรื่องเบรกเรื่องไฟเรื่องของเหลวในรถเรื่องไฟเตือนต่างๆเนาะแต่ ที่มันจะออกข้อสอบบ่อยๆเนี่ย จะมีอยู่3หัวข้อก็คือเรื่องของเบรก bremse lys เรื่องของไฟต่างๆในรถแล้วก็เรื่อง dæk เรื่อง væske แต่ทางที่ดีคือไปจำทุกหมวดหมู่มาเลยนะถามมาไหนเอาให้ตอบให้ได้เทคนิคก็คือไปท่องจำใครยังไม่ได้ทักมาจะให้นะแล้วก็ฝึกพูดจริงหน้ารถด้วย ทีนี้เทคนิคเวลาเราตอบเราไม่ต้องตอบเป็นภาษาเดนมาร์กแบบ 100% เป๊ะไม่จำเป็นตอบสั้นๆชัดเจนมั่นใจและต้องตอบให้ถูก ถ้าหากว่าเราไม่รู้คำตอบจริงๆอย่ามั่วโดยเด็ดขาด อย่าบอกว่าไม่รู้ด้วย เราจะต้องพูดอะไรก็ได้ที่มันเป็นหลักของความปลอดภัยทั่วไปก็ได้นะแก้ปัญหาไป โอเคอันนี้คือส่วนที่1คำถามเทคนิค3ข้อจำให้ได้นะมาตอบให้ถูกทุกข้อด้วย ส่วนที่2คือเรื่องของการขับรถจริง เราจะอยากให้เพื่อนๆโฟกัส3เรื่องเวลาเราขับรถนะ คือ1เรื่องของความปลอดภัยความไม่ประมาทสำคัญมากๆเลย เวลาที่เราขับรถเนี่ยเราต้องแสดงให้เขาเห็นตลอดว่าเราขับรถอย่างปลอดภัยเราไม่รีบเราระมัดระวัง นั่นก็คือการที่เรา ดูกระจกหน้าดูกระจกหลังเวลาเราจะแซงเวลาเราจะเปลี่ยนเลนเวลาเราจะเลี้ยวเวลาเราจะทำอะไรก็ตามที่ไม่ใช่การขับหน้าตรงเราต้องมองกระจกหลังเรามองกระจกข้างไม่พอเราต้องหันหน้าหันหลัง ไปด้วยทุกครั้งเลย การมองกระจกหน้ากระจกหลังไม่เพียงพอนะเราจะต้องฝึกให้เราเนี่ยหันไปมองเลยทุกครั้งเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีจักรยานมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นที่เขาเรียกว่า Det blinde vinkel คือมุมที่เรามองไม่เห็นอะมันมุมบอด เพราะฉะนั้นต้องหันไปมองทุกครั้งเลยสำคัญที่สุดในโลกสำคัญมาก ที่สองคือเรื่องของความเร็วและป้ายจราจร เราอย่าขับเกินโดยเด็ดขาด เคารพกฎจราจรทุกอย่าง ป้ายจราจรบอกอะไรต้องทำ ขับรถผ่านทางแยกอันตราย Farlig vejkryds ลดความเร็ว ขับไปผ่านตรงไหนที่ชุมชนแออัดหรือดูแล้วดูไม่ปลอดภัย ลดความเร็ว ดูป้ายตลอด ห้ามขับเกินโดยเด็ดขาด อันต่อไปก็คือเรื่องของการ control รถ รถไหล คุมรถได้ไหม ดึงเบรกมือถ้ารถไหลแล้วไปต่อ ถ้ารถดับ คุมรถได้ไหม ดับแล้วคุมสติกลับมา แล้วก็สตาร์ทไปต่อ เราบอกแล้วเราดับสามรอบ เราคิดว่าเราตก แต่เราไม่ตก เพราะเราสามารถที่จะคุมสติแล้วก็สตาร์ทรถต่อไปได้ แต่สิ่งที่จะทำให้เราตกในทันทีทันใดนั่นก็คือการฝ่าไฟแดงเพียงครั้งเดียวก็คือจบแล้วก็สอบใหม่เลยจบเฮนะไม่ใช่จบแบบผ่านนะ <laughs> แล้วก็สอบใหม่เลยนะจ๊ะอันสุดท้ายส่วนที่สามท่าพิเศษสามท่า หรือสี่ท่าก็ตามไปฝึกมาให้ได้เลย แล้วเขาจะขอเราให้ทำให้ดูหนึ่งท่า ไอ้สี่ท่านั้นมีอะไรบ้างหนึ่งอันที่เรียกว่า trepunktvending คือการกลับรถในที่แคบ คือเราขับไปตามถนนแล้วถนนแคบมาก เราจะกลับรถยังไง ให้เรากลับได้นะ มันเป็นสามเหลี่ยมอะ trepunktvending ข้อนี้แหละที่เราได้ทำตอนสอบจริง ท่าที่สองถอยหลังเข้าซอง Bakning i lige linje สามคือเป็นท่าเทียบฟุตบาท Parkering ved kantsten เทียบฟุตบาทนะ ตอนเราจอดตอนกลับอ่ะก็ต้องจอดให้มันถูกด้วย เวลาที่เราไปถึงสถานีตำรวจตอนกลับนะ แล้วก็สุดท้ายคือ parallel parkering คือถอยหลังเข้าซองนั่นเองนะ ฝึกมาเลยไอ้สี่ท่านี้เดี๋ยวเขาขอเรามาท่าหนึ่ง อันนี้ก็คือสามส่วนเป็นเทคนิคย่อยๆออกมาที่เราเอาไปใช้สอบขับจริงๆ และผ่านในครั้งเดียว ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเซฟคลิปนี้เอาไว้สอบได้เลยนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบเอาให้ผ่านในครั้งเดียวเลย